สวัสดีค่ะ ชื่อบีสลิษา นาคฤทธิ์นะคะ สมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ระดับ Gold ค่ะ ก่อนจะมาทำศรีกรุงนะคะบีก็ผ่านหลากหลายอาชีพมาแล้ว ทั้งมนุษย์เงินเดือนนะคะ เครือข่ายต่างๆ จบสุดท้ายนะคะ ขสมกนะคะ อ้าว คืออะไร หลายท่านนึกว่าเป็น กระเป๋ารถเมล์ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วก็คืออะไรคะ ขอสามีกินค่ะ จุดเด่นของแม่บ้านประกันภัยนะคะก็คือการอยู่กันแบบพี่น้อง การอยู่แบบพึ่งพาอาศัย พี่เนี่ย standby ตรงนี้ full time 100% เลยไม่ได้ทำอาชีพอื่นเลยค่ะ เพราะงั้นทีมงานพี่ที่เข้ามาอยู่ร่วมทีมนะคะ เรามีเวลาที่จะคอยดูแล support ในงานพื้นฐานต่างๆ สมาชิกที่เข้ามาใหม่ๆอะค่ะ แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มาเริ่มที่นี่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าของพี่เนี่ย full time พร้อมที่จะดูแลทุกท่านค่ะก็ต้องเข้าใจพื้นฐานของคนนะคะว่าคนเราเนี่ยความคิดชีวิตสังคมเนี่ยแตกต่างกันหลากหลาย ถ้าสมาชิกเข้ามาแล้วเราต้องมีเวลาที่จะพูดคุย เพื่อที่ว่าเราจะได้ให้เขาเห็นโอกาสในสิ่งที่เขามีเนี่ยต่อยอดกับธุรกิจได้ แต่ถ้าพูดคุยในช่วงเริ่มต้นแล้วเนี่ยยังไม่สามารถที่จะกระชากเขามาอยู่ในจุดที่เป็นจุดของการทำงานได้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคะเราต้องยืนหยัดค่ะตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะยืนหยัดในความชัดเจนของธุรกิจนี้ให้เขาเห็นว่าวันหนึ่งถ้าเขากลับมาเนี่ยเราคือสิ่งที่เขาพึ่งพาและหวังต่อในอาชีพนี้ได้ค่ะ ธุรกิจศรีกรุงนะคะมีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะกับเครือข่ายอื่นๆที่เราฝากชีวิตไว้นะคะแต่ว่าวันนี้คุณอยากจะออกบูธหรือจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับการให้ความรู้เรื่องพรบประกันภัยสาขานะคะในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยคอย support ดูแลทุกท่านอยู่นะคะส่วนความสำเร็จของบีในวันนี้เนี่ย สิ่งแรกเลยพอใจไหมมากค่ะ มากๆกับจุดนี้ที่เราแม่บ้านคนหนึ่ง ที่ ไม่ได้คิดเลยว่าศรีกรุงเนี่ยสร้างตัวตนสร้างชื่อให้บีสลิษา นาคฤทธิ์ได้มากขนาดนี้ ความสำเร็จในวันนี้ที่ให้เนี่ย ก็ยังมีจุดเล็กๆอยู่จุดหนึ่งนะคะที่เราเสียดายมากๆเลยที่ คุณพ่อนะคะในวันที่เราสำเร็จขนาดนี้ท่านไม่อยู่ก็เป็นสิ่งเดียวนะคะที่รู้สึกว่ายังเสียใจนะอยากจะให้ ความสำเร็จของแม่บ้านคนหนึ่งในวันนี้เนี่ย มีท่านอยู่ ชื่นชมในวันนี้ด้วยค่ะ ใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านหรืออาชีพไหนๆก็ตามนะคะ ถ้าอยากจะมาร่วมธุรกิจเข้าสู่ธุรกิจประกันภัย มีรายได้เสริม มีรายได้แห่งความมั่นคงของชีวิตแบบนี้นะคะ ทักบีมานะคะ 0922956398 นะคะ 0945516651 ค่ะ ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกท่านให้มีรายได้ มีความมั่นคงในชีวิตสำเร็จไปด้วยกันค่ะ